สวัสดีครับ เราขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ พลอยใส อ่ะแนะนำตัวกัน
ค่ะพลอยใสค่ะ
ครับผมโฟกัสครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจ
ไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ร้องได้ไหมครับข้างล่าง บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่น
ใจกับทางที่เลือกเดิน โอเคฮะแนะนำตัวกันไปแล้วนะครับ พวกเรา
True Academy Fantasia Season 12 นะคะพลอยใสัค่ะ
คร บ ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ